สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสังพามาอยู่กันที่ CK9 ครับพระราม 2 ยกกระบัตรนะฮะโครงการใหม่ล่าสุดจาก CK View Group เลยนะครับผมและสำหรับนะครับที่แซงยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวซึ่งราคาเริ่มต้นแค่ 9.9 แสนเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะทาวน์โฮมชั้นเดียวนะครับของเราจะพิเศษยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับตามมานะฮะ โอ้โหซึ่งบอกว่าตอนนี้เพิ่งแต่งบ้านตัวอย่างเสร็จกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ สวัสดีครับน้องมิ้ง
สวัสดีค่ะ
วางยาพี่หรือเปล่าไม่ได้วางยาใช่ไหม
ไม่ได้
อ่ะเจอกันอีกครั้งนึงกับน้องมิ้งเดี๋ยวก็นั่งก่อนมานะครับผมสำหรับที่นี่คือ
ค่ะ
CK View
ใช่ค่ะ
9 โอ้โหมาถึง9โครงการเลยเนาะ
ใช่เฉพาะในพื้นที่สมุทรสาครเท่านั้นนะคะ
นะฮะ 9โครงการแล้วสำหรับที่นี่คือพระราม2 ยกกระบัตรนะครับผมที่นี่พิเศษยังไงบ้างครับ
ใช่ ยกกระบะ ใช่ค่ะ ที่นี่ก็คือจะมีแบ่งบ้านเป็นแค่2แบบเท่านั้นนะคะคือเป็นสไตล์บ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวค่ะ
ครับ ก็คือมี2แบบคล้ายๆกับ
ใช่ทั้งโครงการ
CK View 6ล่าสุด
ใช่แต่โครงการซีจะเป็นบ้านแฝด
อ่ะ บ้านแฝดนี่จะเป็นบ้านเดี่ยวเลย
ใช่ ใช่ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวหน้ากว้าง9เมตรเลยนะคะ3ห้องนอน2 ห้องน้ำ
นี่คือตีลังกาเล่นกันได้เลยนะ
<laughs> ทำสระว่ายน้ำหน้าบ้านได้เลยค่ะ
นะฮะและสำหรับที่เราอยู่กันตรงนี้อันนี้คือทาวน์โฮม
ทาวน์โฮมใช่ค่ะตอนนี้จะแต่งเสร็จก็คือแค่เป็นทาวน์โฮมชั้นเดียว
ทาวน์โฮมชั้นเดียวนะฮะสำหรับทาวน์โฮมชั้นเดียวหน้ากว้างเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ หน้ากว้าง 5.7 ค่ะ
5.7 ก็ถือว่ากว้างนะเพราะปกติแล้วเนี่ยก็คืออยู่ระดับนี้อยู่แล้วกับหน้ากว้างนะครับแล้วก็สามารถจอดรถได้1คัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ คันใช่
1คันด้านในอีก1 คันด้านหน้า
หนึ่งคันด้านนอกใช่ค่ะ
เท่ากับ 1-2 คันแน่นอน
ใช่ค่ะ
ที่สามารถจอดได้นะครับแล้วอย่างที่บ้านเดียวสามารถจอดได้กี่คันนะ
บ้านเดี่ยวสามารถจอดในบ้านได้2 ถึง 3คันเลยนะคะ
2 ถึง 3ไม่หรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่หน้าบ้านก็ได้อีก
ใช่ค่ะ
คนที่มีรถเยอะๆหรือว่าคนที่ทำธุรกิจสบายมากเลย
สบายมากเลย ใช่ค่ะ
นะครับแต่ชอบอย่างหนึ่งของโครงการ CK View ของเขาทุกโครงการคือถนน
กว้างมาก
กว้างมาก
เป็นเอกลักษณ์ของทางโครงการเลยก็ว่าได้เป็นจุดเด่นของทางโครงการเลยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าคือไม่ว่าคุณจะจอดรถตรงหน้าบ้านของคุณหรืออีกฝั่งหนึ่งยังไงก็สามารถสวนเลน
รถเข้าสวนได้เลยใช่
สบายมากชอบตรงนี้แหละนะฮะแล้วก็ดูแบบโครงการเขากว้างขวางมากนะครับผมอย่างโครงการ
ใช่ค่ะ
CK View 9นะครับผมเพิ่งเปิดตัวเดือนกรกฎาคม
ใช่ค่ะเริ่มจะเปิดตัวในวันที่1กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับสิทธิพิเศษต่างๆเดี๋ยวเรามาพูดกันท้ายรายการแล้วกัน
โอเคได
นะครับผม้เดี๋ยวให้น้องมิ้งพูดก่อนว่าเริ่มต้นกันก่อนเลยเนี่ยสำหรับ CK View 9 ของเรานะฮะความพิเศษของเราอย่างที่บอกว่าเป็น2ห้องนอน
หนึ่งห้องน้ำใช่
1 ห้องน้ำราคาเริ่มต้นที่
990,000
990,000
900,000เท่านั้นค่ะ
เฮ้ยผ่อนอย่างนี้ผ่อนเดือนละไม่ถึง 5,000 ดิ
4,000กว่าบาท
ใช่ไหม
ใช่ 4,000 ถึง
ถูกมาก
5,000ค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่าซื้อ
คือรายวันก็กู้ได้เลยอย่างเงี้ยสบายมากใช่
คือแบบว่าซื้อบ้านกับโครงการ CK View เขาบอกว่า ผ่อนถูกกว่าเช่า
ใช่ค่ะผ่อนถูกกว่าเช่า
เพราะว่า อย่างที่1ล้านเนี่ยเขาคือผ่อนกันเดือนไม่ถึง 5,000
ใช่ค่ะ
อย่างนี้คือ 4,000 กว่าบาทสบายๆปกติเช่าหออยู่เนี่ยก็เดือนละ
สบายเลย
5,000 แล้วนะ
ใช่ค่าน้ำค่าไฟด้วยเนาะถ้าอยู่หอเดี๋ยวนี้ก็คือทั้งหอก็คือจะมีการเสียค่าจอดรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ อย่างที่เราได้อยู่ตรงนี้นี่คือห้องนั่งเล่น
ใช่ห้องนั่งเล่นได้หนู
นี่คือถือว่าเดินเข้ามาแล้วแบบสบายมากตรงนี้สามารถติดทีวีได้
ทำใช่ติดทีวีได้เลย
หรือว่าใครจะเอาตู้มาวาง
ได้เลยค่ะใช่ทำเป็นที่รับแขกเลยก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน เนาะ เอาจริงๆแล้วแบบคือกว้างขวางมากเหมือนกันนะ
ใช่
ครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนทานข้าวกันบ้างดีกว่าเพราะว่าสำหรับโซนทานข้าวของเขาเนี่ยเขาพิเศษเหมือนกันนะฮะสำหรับโซนทานข้าวตรงนี้จะเป็นโซนทานข้าว
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะนั่งคือวางโต๊ะที่นั่งได้4คนพอดีเลย
ใช่ค่ะจริงๆถ้า4-6ท่านได้นะคะเพราะทางนี้ยังมีทางเดินให้กับทางลูกค้าอีก
คือหนึ่งครอบครัว อ๋อคือ
ใช่ถ้าลูกค้าอยู่กันเยอะอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่
ที่จริงอย่างบ้านหนึ่งถ้าเกิดว่ามีประมาณสัก4-5 คน
ถ้าสบายเลยค่ะอยู่สบายเลยใช
สบายเลย นะฮะเอาจริงเลยเนี่ยจะนอนด้านจะนอนห้องละ
่
2-3 คนก็ยังได้
ใช่ค่ะห้องนอน master room นี่อย่างกว้างมากเดี๋ยวเราไปชมกัน
ไปชมห้องแรกกันก่อนแล้วกันนะฮะกับห้อง master room นะครับผมห้อง
โอเคได้ค่ะ
master room นี่คือห้องใหญ่สุดนะ
ใช่ค่ะใช่
ห้องใหญ่สุดนี่คือจะมีหน้าต่างที่ติดอยู่กับระเบียงบ้านดังนั้นคนมากดออดติ้งนอง
กับทางใช่ค่ะ ได้ยินเลยเห็นเลยค่ะ
เห็นแล้วไม่ใคร นะฮะคือแล้วก็บริเวณด้านหน้า
<laughs> ใช่ ทำด้านหน้าบริเวณด้านหน้าตรงนี้ลูกค้าสามารถถ้าอยู่สามารถกั้นห้องเพิ่มได้เลยนะคะเป็นห้องนอนเล็กๆได้อีกหนึ่งห้องเลย
ใช่ตรงนี้เป็นห้องนอนได้อีกนะแล้วก็อีกที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าไม่เอาเป็นห้องนอนพี่ว่านอกจากจอดรถใหญ่แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังมาจอดได้
ใช่ใช่ค่ะ จอดได้ใช่ค่ะ
หรือใคร
สบายมากถึงจอดรถใหญ่ก็ยังเข้าได้นะคะเพราะหน้ากว้างลึกมากเลย
หรือว่าใครที่อยากได้เป็นแบบว่าแนวสวนหย่อม
ก็ได้ค่ะ
อันนี้จัดเป็นสวนเล็กๆได้เลยนะ
ได้ใช่ค่ะ
เนาะเป็นม่านน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้สามารถปลูก่ได้นะครับผมอันนี้คือห้องนอนใหญ่สามารถวางเตียง5
ใช
ฟุต 6 ฟุตได้สบายมากนะครับผมเราก็สามารถวางตู้วางอะไรอย่างนี้ได้
ใช่มีตัวเครื่องแป้งนะคะ
นะครับผมคือแบบสามารถตกแต่งได้แบบว่า
ใช่ค่ะ
ลงตัวนะครับอันนี้ห้องนอนใหญ่
ได้ เดี๋ยวหนูพาไปดูห้องนอนที่สองเนาะ
ห้องนอนที่2นะฮะสำหรับคนที่แบบว่าจะมีเป็นครอบครัวที่
โอเค ใช่ค่ะ
มีลูกเล็กๆนะฮะ
ใช่ค่ะเชิญได้เลย
ก็มาทางด้านนี้อันนี้ห้องนอนเล็กก็ถือว่าไม่เล็กนะ
ห้องนอนที่สองก็มีหน้าต่างให้เหมือนกันนะคะใช่มีหน้าต่างให้เหมือนกัน
มีหน้าต่างเหมือนกันหน้าต่างนี่คือจะติดกับห้องครัว
ใช่ค่ะห้องครัวเดี๋ยวหนูพาไปชมห้องครัวที่เด็ดกว่าทุกโครงการเลยนะคะใช่กว้างกว้างมาก
จริงปะทำไมอ่ะกว้างมาก ห้องเล็กนี่พี่ว่าไม่ใช่แค่วางเตียง 3.5 ได้อย่างเดียว 5ฟุตก็ได้เพราะว่าดูพื้นที่เหลือ
5 ฟุตก็ได้ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ5ฟุตก็ได้แล้วก็นอนได้พี่ว่า 2-3 คนเลยแหละถ้าเกิดมีลูกเล็กๆกัน
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็สามารถวางเตียงวางตู้
ตู้โต๊ะเขียนหนังสือได้เลย
ใช่นะฮะอ่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำของเรานะคะ
ห้องน้ำก่อนห้องน้ำนี่แอบเข้าไปดูมาแล้วกว้างเหมือนกัน
เลิศมาก
เลิศมากกว้างดูดินะฮะแล้วก็มีการ
โอเค ส่วนสุขภัณฑ์ของเรานะคะก็จะเป็นสุขภัณฑ์ American Standard เลยนะคะของเราถึงจะเป็นทาวน์เฮาส์หรือเป็นบ้านเดี่ยวเราใช้มาตรฐานเดียวกันเลยคือ
ครับ มีการ นะฮะ
American Standard นะคะ
คือของอย่างดีเลยนะ
ใช่
ครับและที่สำคัญคือชอบอย่างหนึ่งคือของ
ค่ะ
CK View เขาจะแบ่งระดับ
แบ่งระดับใช่ค่ะ
ใช่บางโครงการไม่ได้แบ่งอย่างนี้นะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงสามารถพูดได้เพราะว่าอย่างอันนี้ที่เนี่ยสังเกตเลยว่าเขาจะแบ่งระดับคือนี้จะเป็นโซนเปียก
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าสามารถแบบว่ามาติดกระจกนิดนึง
ติดได้เลยติดผ้าม่านใช่ค่ะ
หรือติดผ้าม่าน ผ้าม่านถูกมาก200กว่าบาทติดได้เลย
ใช่ ใช่กันแบบส่วนตัวเลยค่ะ
กั้นใช่มันก็จะเป็นส่วนตัวนี้จะเป็นโซนเปียกนะฮะลงตัวเลยทีเดียว
ใช่
กว้างมากอันนี้แค่ห้องน้ำนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมห้องครัวที่บอกว่าเด็ดมากไปดูกันเลยปะ
จ้ะ พิเศษกว่าทุกโครงการเลยนะคะหนูจะบอกเลยว่ากว้างกว่าทุกโครงการที่ผ่านมาของ CK View เลย
ยังไงบ้าง โอ้โห นะฮะ
นะคะ
ห้องครัวกว้างมากได้อย่างนี้เลยไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่ลูกค้าจะต้องมาต่อเติมพื้นปูกระเบื้องพื้นนะคะแล้วก็ทำโครงหลังคา
อ๋อ แล้วก็ด้านบนเองนะครับผมคือถ้าเป็นโครงการหมายถึงว่าเป็นหลังอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นโล่งๆ
ใช่ค่ะใช่ ใช่เป็นโล่งๆเป็นสามารถทำเป็นครัวเปิดได้เลยนะคะ
พอพวกเปิดก็ได้
ใช่แต่กำแพงหลังบ้านสูง
แต่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้กว้างมากเอาจริงๆสามารถกั้นอีกห้องหนึ่งได้
ใช่ กว้างมากหนูบอกว่าพิเศษกว่าทุกโครงการเลยสำหรับโครงการ
เนี่ยคือ
CK View 9
อันนี้คือดูจากระดับเสาเนี่ยถ้าปิดอย่างเงี้ยนี่คือห้องนอนอีกห้องนึงได้เลยนะ
ห้องเล็กๆเป็นห้องแบบห้องลูกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยใช
ห้องลูกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะฮะคือสามารถต่อเติมตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ปูกระเบื้องได้
่ ใช่ค่ะ ใช่
นะครับผมโหโครงการให้เยอะมากนะครับผม
หนูบอกแล้วว่าโครงการนี้พิเศษกว่าทุกโครงการที่ผ่านมาเลย
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงความพิเศษของโครงการ CKV 9 พระราม 2 ยกกระบัตรละกันนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับทาวน์โฮมชั้นเดียวตรงนี้คือหน้ากว้าง
เดี๋ยวใช่ค่ะ 5.7 เลย
5.7 นะครับผมและที่สำคัญคือจอดรถได้ 1-2 คัน
ใช่
ง่ายๆเลยคือด้านใน 1 คันด้านนอกอีก 1 คันนะครับผมและก็
ด้านนอก 1 คันใช่ค่ะ
2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ
1 ห้องน้ำ
นะครับ
แล้วก็พร้อมกับครัวหลังบ้านที่กว้างกว่าทุกโครงการเลยนะคะ
อันนี้กว้างจริงหลายๆคนที่สนใจจะมาจองคือสามารถ
สามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะ
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับผม
ใช่เปิดทำการทุกวันนะคะ
สามารถเลือกแปลงสวยได้ก่อนใครด้วย
ใช่ มาเลือกทำเลก่อนได้เลย
จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน
เลือกห้องมุมไม่ชอบห้องมุมห้องกลางก็มีค่ะตอนนี้
อ๋อสามารถเลือกได้หมดเลย
open เลยค่ะ open เลย
สำหรับคนที่สนใจนะฮะโครงการ CKV 9 พระราม 2 ยกกระบัตรนะครับผมสามารถเดินทางได้ยังไงบ้างน้องมิง
เดินคือหลักๆเลยนะคะมาถึงวัดเกตุมยูเทิร์นเข้าสภ.ทางบางโทรัตได้เลยนะคะเข้ามาจากทางสภ.บางโทรัตประมาณ
อ๋อ
2-3 กิโลเท่านั้นเอง
นิดเดียวนิดเดียวพี่ขับมานิดเดียวก็ถึงเลยคือง่ายๆขับมาก็จะเห็นป้ายของ CK มาเรื่อยๆแล้วแหละนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องมิงนะครับฝากถึงโครงการ
นิดเดียวใช่ใกล้มาก ใช่ ค่ะใช่
CKV 9 พระราม 2 ยกกระบัตรอีกรอบหนึ่งครับมา
ค่ะฝากถึงลูกค้าทุกท่านนะคะที่อยากเข้าชมโครงการสามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันเลยนะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9
ครับ
โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 082-394-888 ค่ะ
ก็อย่าลืมแล้วกันนะเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอละกันนะครับ 082-394-8888 นะครับผม 84 ตัวด้านหลังเลย
394-888 ค่ะ จ้า
นะครับผมก็ฝากกันไว้กับโครงการ CKV 9 พระราม
CK
2 ยกกระบัตรด้วยละกันนะครับอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นแค่ 9.9 แสนเท่านั้น
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือผ่อนไม่ถึงเดือนละ 5,000 รีบด่วนนะครับผมวันนี้เราคุยกับน้องมิงมากนะครับขอบคุณคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ เดี๋ยววันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับโครงการ CKView 8 <laughs> แต่ที่ไหนยังไม่บอกวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า โอเค สวัสดีค่ะ